ตอนนี้นะครับพี่พัน พลุแตกของเราก็พร้อมแล้วนะครับ กับคอนเซปต์ที่ชื่อว่าผู้ชายลายจุดสะดุดรักกับเพลงนิ่งครับ
สวัสดีครับ เสียงมาหน่อยเร็ว เพลงนิ่งครับของผมพัน พลุแตกฝากไว้ในอ้อมใจตับไตไส้พุงท่านด้วยนะครับ ยังครับอินโทรประมาณ4 นาที ฉันรักเธอเฝ้าเพ้อเฝ้าฝันเธอรักฉันเฝ้าฝันเฝ้าเพ้อขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหมมีไอดีไลน์ขอได้ไหม ดวงจันทร์ไม่รู้เป็นของใครแต่ว่าดวงใจพี่นี้เป็นของเธอ มันเบลอเบลอว่ารักแทน แบบว่ารักเธออ้าว แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจอย่าเพิ่ง bye bye หรือเดินไปจากผมหยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดคืนคมถ้าคุณฟังผมพร้อมนะผมขอขอบเตียงครับแพ้ขอบตาครับแพ้ขอบคุณครับแพ้ถูกแล้ว เอาเสียงมาหน่อยเร็ว เชื่อเฮ้ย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 โอ้โหท่าเต้นสุดยอด ทันสมัยมาก อยู่คนเดียวแล้วมันฟุ้งซ่านมีเธออยู่ข้างๆแล้วมันฟุ้งฟริ้ง พูดไป ทำไมทำนิ่งพี่พูดจริงๆไม่ก่อกลิ้งนะขวัญตา เวลาไม่เคยคอยใครแต่ว่าหัวใจพี่เนี่ยคอยเธอ มันเบอเบอว่ารักแท้อ้าวแบบว่ารักเธอ แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye หรือเดินไปจากผมหยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดคืนคมถ้าคุณฟังผมขอขอบเตียงครับแพ้ขอบตาครับแพ้ขอบคุณครับแพ้ถูกแล้ว โอ้โหวัยรุ่นทั้งนั้นเลยวันนี้นะฮะ18 19เท่านั้นเสียงมาหน่อยแล้ว สุดยอดไปเลย พร้อมด้วยพร้อมท่าเต้นเอา1 2 1 2ดีมาก แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจอย่าเพิ่ง bye bye หรือเดินไปจากผมหยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดคืนคมถ้าคุณฟังผม ผมขอขอบเตียงครับแฮ่ขอบตาครับแฮ่ขอบคุณครับแค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye หรือเดินไปจากผมหยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดคืนคมถ้าคุณฟังผม ผมขอขอบเตียงครับแฮ่ขอบตาครับแฮ่ขอบคุณครับแฮ่ถูกแล้ว สุดยอดมากๆ ทำไมฟังผม ผมขอแพ้ก่อนครับแพ้มาก่อนครับแพ้ลาก่อนครับถูกแล้ว
คุณพันธุ์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พันธุ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่สุดยอดจริงคุณพันธุ์ของเรา
ชอบตอนแห้มากเลยอ่ะ
ฮะ
มันทำให้มีความสุขเนาะ
ครับผม
อยู่ดีๆก็แบบเศร้าๆอยู่แฮ่
ลองสิครับลองอ่ะสักนิดหนึ่งท่อนนี้
อะไร
ผมขอขอบเตียงครับแฮ่ขอบตาครับแฮ่ขอบคุณครับแฮ่ถูกแล้ว เป็นมุกตลกฮะ
เมื่อกี้นี้คุณเต้นกับแม่เปิ้ลเหรอครับหรือว่าใครฮะ
โอ้เดี๋ยวคุณป้านี่โอ้โหจัดเต็มมากนะ
โอ้โห
เมื่อกี้แจ็คไปเต้นกับป้าแล้วเหมือนรุ่นเดียวกันเลยอ่ะ
ทำไม ป้าเดี๋ยวต้องมาเต้นอีกเดี๋ยวต้อง
ป้ากับลุง
เหมือนแม่เปิ้ลเลยเหมือนแม่เปิ้ลเลยตอนแรกนึกว่าแม่แจ็คมาหรือเปล่า
มาเต้นอีก เหมือนแม่เปิ้ลเหมือนแม่ผมเลย ไม่ใช่
จะให้ไปเต้นด้วย
เลยอ่ะ
แม่อ้วนกว่านี้ครับผมไม่แต่ต้องบอกว่าเพลงนี้นี่โอ้กระแสมา
หน่อยนะครับ
ครับผม
แรงมาก
เออนิ่งอ่ะ
ฮะขอบคุณมาก
เพลงนิ่ง
นิ่งทำไม
เลยฮะ
เพลงนิ่ง
ถึงเป็นเพลงนิ่งอะคะ
จริงๆตอนแรกเป็นการตั้งชื่อเพลงให้มันตลกตลกอำกันในรายการครับ
ครับ
ค่ะ
อำกับน้องกุ๊กกี้อย่างเงี้ย
เออ
ตั้งไปตั้งมาก็เลยแต่งเอาชื่อนี้ละกันตอนแรกจะชื่อเพลงขอบเตียงโอ้โหดูมันหวาดเสียวเหลือเกิน
แรงไป
คิดดูถ้าเกิดเช้านี้มาร้องเพลงขอบเตียง
น่าจะเจอ
ขอบเตียง
เพลงนิ่งนี่คือในยอดวิวนี่ตอนนี้นิ่งไหม
นี่ครับคุณเอาไม่นิ่งไปเรื่อยๆครับคุณแจ๊คครับไปเรื่อยไปเรื่อย
โอ้ไม่นิ่งนะ ล่าสุดที่ WOODY เช็คนี่ประมาณ 400,000 วิวใช่ไหมครับ
ครับจะ
เพิ่งออกมา 5
400,000 วิว
5แล้วฮะจะ 500,000
วัน 5
5 วัน
แล้วฮะครับผม
วันใช่เลิศมาก
อยากได้กี่ล้านวิว
โอ้คือผมเนี่ยทำเพลงออกมาคนฟังมีความสุขเนี่ยผมถือว่าประสบความ
ครับ
ค่ะ
สำเร็จแล้วครับผม
ครับผม
เรื่องวิวก็เป็นเรื่องผมโบนัสไป
โบนัสไปแต่งเอง
แต่งเองครับ
ทำเองหมดดนตรีเองฟังเองได้ไหม
ครับดนตรี ไม่ฟังเองครับคุณแจ๊คครับ
ไม่ฟังเอง
คุณบ๊อบบี้
คุณพี่แต่ง
ช่วยทำเพลงให้บ๊อบบี้ทำเพลงให้
คุณบ๊อบบี้ ที่เคยแต่งมารายการเราอะ
ค่ะ
โอ้บ๊อบบี้แต่งเยอะนะ
เขาเป็นคน ทำเพลง
แต่งหลาย
บ๊อบ
ให้
คน
บี้นี่แต่งเพลงของทุกคนเลย
ใช
ที่
ดังทุก
่
ดังๆ
คนยกเว้น
ยกเว้นนะยังไม่ดัง
ยังไม่ดังอะไรกันดัง
ไว้
แล้วมันต้องหน้านิ่งมั้ยหรือมันต้องยังไง
ไม่ต้องฮะเพลงนิ่งหมายถึงว่าไปจีบผู้หญิงแล้วผู้หญิงเขานิ่งใส่เรา
อ๋อผู้หญิง
เรา
อ๋อ
นิ่งใส
ไปใส่มุกเขาเช่นแหมอยู่คนเดียวแล้วมันฟุ้งซ่านมีแต่อยู่ข้างๆแล้วมันฟุ้งฟริ้ง
่
แล้วเขาก็หันไปเลี่ยนๆอ่ะ
ครับ
แจ็ค
ครับ
ไปหาคนจีบเลยเร็ว
ไปสักหนึ่งคน
เร็วบอกคุณผู้ชมหน่อย
นี่เลยต้องคนนี้เลยแม่เปิ้ลมา
ใคร
โอ้โห
ยังไง
ป้าแล้วเนี่ยป้าเบอร์7เนี่ย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะคะ พี่ตุ้ยเดี๋ยวพี่ตุ้ยออกมานี่ก่อนเลยมาเต้นก่อน
พี่
มาพี่ตุ้ยมาพี่ตุ้ย
อะไรนะ
ไอ
พี่ตุ้ยบอกอาย
โอ้ยเดี๋ยวอายแต่เดินตามต้อยเลยนะ
พี่ตุ้ยจ๋าที่เต้นเมื่อกี้ไม่เรียกว่าอายแล้วล่ะ
พี่ตุ้ยอายเหรอ
มาเชิญเราจะให้พี่ตุ้ยทำอะไรครับแจ็คครับ
อาย
เชิญ
พี่ตุ้ยวันนี้เรามีของมาแจกพี่ตุ้ยอยากได้อะไรพูดเลย
พี่ตุ้ยอย่าหันหลังใส่พี่ตุ้ย
อยากได้กระทะ
เดี๋ยว พี่ตุ้ยเห็นป่ะพี่ตุ้ยตอบโจทย์นะ
อยากได้อะไรนะ
ขอกอดไม่ดีนะ
อ๋อ
ได้ พี่ตุ้ยอยากได้อะไรอยากได้อะไร
กระทะ
งั้นเราจะแจกกระทะโคเรียคิงหนึ่งใบให้พี่ตุ้ย
โอ้ย โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
จัดไปเลยก็ขอก็ให้ขอก็ให้
เอาดีไหมพี่ตุ้ย
เดี๋ยวก่อนตัวเขาออกทีวีแล้วเด้อ
ตัวนี้ใครคะตัวนี้
ตัวใครอ่ะ
มาคนเดียวมาโคราช
ใครคะ
ตัวนี้คุยกับใครฮะ
แล้วบอกใครอะคะ
ตัว
บอกกับแฟนที่บ้าน
โอ้
โอ
ย
เรียกแฟน้ว่าตัวเหรอ
ครับ
บอกตัวว่าได้กระทะแล้วด้วย
ตัวเขาได้กระทะด้วย
จะได้ไว้ทำกับข้าวให้ตัว
เฮ้ย
แต่มันมีมากกว่านั้น
เดี๋ยวสอนท่าแห่
อันนี้ของคุณพัน พลุแตก
เดี๋ยวผมมอบให้แห่แห่
ถ้าคุณเต้นดีเอาไปเลย
แห่ไง
ครับแห่แห่
แรงๆนะ
ผมขอขอบเตียงครับแห่ขอบตาครับ ขอบคุณครับแห่
รับไปเลยครั
โอ้โห
บรับไปเลย
ไว้
เนี่ยทำไม่อยากได้นะเนี่ย
แม่
ครับผมขอบคุณมากขอบคุณนะ
นี่ ขอให้ครั้งหนึ่งหนึ่งสอง
โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยว
ผมก็ขอบเตียงครับแห่ขอบตาครับ ขอบคุณครับ
Korea King
พอบอกคนเลยคิงเต้นแรงเลย
อ๋อขอบคุณครับพี่ตุ้ย
ได้ ขอบคุณครับ
ให้พักก่อน
โอเคโอเค
ได้สิได้สิเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัด
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวจัดให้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 
โอเคแม่ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
จ้าจ้า เอา
กันมาเลยกันมาเลย
อึดอัดกันหน่อยเลยพวกเรา
ก่อนนี้นี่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 
เอา
นี่นี่นี่
เอางี้
ดาวน์โหลดเพลงนี้ด้วยดอกจัน
ดาวน์โหลด
อุ้ยโหลดละ
4 9 4 1 1 1 7 7 4 9 4 1 7 7 แล้วเข้าไปดูได้ที่ไหนฮะรายละเอียดของเพลง
177 177ฮะ 177 177 นะครับผม ที่ YouTube
ครับ
iTunes ก็ได้นะฮะว่าค่อยมีศึกก็ได้นะฮะ
ครับ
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 ครับผมได้เลยเต็มที่นะฮะ
โอเค
ฝาก MV ด้วย
โหลดกันเยอะๆนะคราวนี้ขอบคุณมากที่แวะมา
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่พันธ์
ร้องให้เราฟังสนุกมากขอบคุณมากครับ
ใช่สนุกมากจริงครับขอบคุณครับพี่พันธ์ครับ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรออะไร
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะ
ครับกดเลยครับกดเลย
เข่าก็พอ
กดตรงลูกอะฮะ
ครับกดเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวลูกตกใจ
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับก
โอ้ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
ดสิครับ